ทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่าน ที่กำลังติดตามและก็รับชม สบายดีเป็นตอนแลงๆพี่น้อง ตอนแรกมื้อนี้กะสิได้อ้อหาของอยู่ของกินคือเก่าละ คือทีมงานเฮาเดินทางกลับสองคน แต่มาตื้มผู้หนึ่ง สรุปกะยังอยู่ป่าอยู่สามคนนะ สิได้พี่เหลือหรือบ่กะมาลุ้นติดตามรับชมไปเบิ่งน้ำเดียว ทรงนี้กะลมแห้งอหลีพี่น้องเอ้ย เฮาไปคือต้นไม้ใหญ่ก็ต้องได้ระวัง เดี๋ยวตอนแรกๆนี่สิขึ้นเลาะไปทาง ตาดขะแดงพู้นนะไปไกลได้พี่น้อง เพราะว่าได้ยิน ทีมงานว่ามันมีหมูหลายทั้งนั้นนะ ก็เลยอย่าไปเลาะเบิ่งได้บางทีมันกินมันกระบกตอนแรก น่าจะมืดพู้นแหละเฮามาฮอดที่พักกะ น่าจะค่ำนะยังโคมมาพู้นละ มื้อเช้านี่แถวนี้นี่มาฮอดแถวนี้ค่อยแลนมื้อเช้านี่ ลมมันแห้งมาเป็นบาดเป็นบาดพี่น้อง แต่ลมนี้มันล่มเรื่อยๆแต่ เวลามันแห้งนี่มันมาเป็นแบบ มาเป็นแถวเป็นทางมาเลยนะ อุกๆมา อยู่มุมนี้ก็มีหมูความอีกบัดนี้ นี่ แต่น่าจะความแต่มื้อเช้านี่เห็นเขาเจ้าคิดเลย นี่ ไม่มีตัวใหญ่นะมีแต่ตัวน้อย นี่ไปตามทางเลย โอ้มีอยู่ตัวใหญ่ก็นี่ น่าจะมีอยู่ประมาณ สามซอกพี่น้อง หมูลบไปลบมาตามทางนี่ รอบก่อนนั้นได้หมูอยู่นี่แหละ ต้นมะกะบกอยู่ในนี่หลายเด้อพี่น้อง ต้นมะกะบกนี่มีสองกกเลดอยู่นี่นะอยู่นี่แล้วก็อยู่ในนี้นะ มะกะบกนี่ดกพี่น้อง แต่สมอยอยู่นะ หมูน่าจะอ้อด่านทรงนี้นะ โหยนี่แหละเมื่อคืนนี้ทีมงานเขามาการป่านะ การป่าการกระปูพี่น้อง ไปทางน้ำนี่พ่อได้กินนะ
ลงกินสามโตบ่พี่น้อง หนักต่อหน้ากว่านี้ แต่ก็สลังได้ยินเสียง แป๊กนะ บาดหนึ่ง สลังว่าหมู ก็เลยฟังมันก่อน ฟังหมูก่อน ก็ก็มันเห็นก่อนแล้วตัวหนึ่งนะมันกากก็อยู่ที่นี่ซึ่งเฉยอยู่ มันลงเอามากระบอกอยู่ขี้ดินเลยก็นะ ก็นะพี่น้องประมาณเจ็ดเมตรนี่กับคอยนะ ปีไก่ไปแล้วนะกาดึกอยู่แบบนี้นะ มากระบอกนี่ก็หมูกินพี่น้อง หมูเอากินสลายอยู่มากระบอกนี่ก็ กระหอกกะมันลีก่อนแล้วนะแต่ก่อนนี่เห็นอยู่กี่ดิน ก็พี่น้องสองตัวเล่นเลยนะ เด็กๆเอาตกคือ โตนไปเชื่อหมูมันนะหมูมันก็เสืออยู่ ก็หอลายเลยตัวนี้นะ ตัวนั้นโด่งแล้วนะ นะอยู่นี่สองตัวต่ำๆหนึ่งนะ นะนะไต่ไปอยู่นะ สองตัวพี่น้อง โอ้ยมันเห็ด เด็ดเด็ดไต ขึ้นถึงมาแล้ว เด็ก ไทยลายเดียวขึ้นเลย
โอ้ลองเบิ่งบาทหนึ่งพี่น้อง มีถือนะ มันมีแมนลูกว่านนะ แค่ลูกว่านนี่น่าจะถือ ลองมึงว่าอย่าเอากระเหาะก็ไม่ได้ซ้ำ กระเหาะสามโตอยู่นี่นะ ตั้มนึกทำอิฐนะ ว่ามีจะเอานอกจากเนื่องจากได้ยินคือ คือเสียงหมูนี่นะ ได้ยินเป๊กบาหนึ่ง แต่พอมาเบิ่งแล้วพัดกินมะกะบกอยู่หาห้อยมันมีไหม้ไปเลยนะ น่าจะเป็นห้อยเก่า น่าจะเสียงไม้ตกที่คอยได้ยิน นะนี่ กินมะกะบกมงนี้ทั้งรุดทั้งกิน ไม่ได้เฮาจอบจากเด้อ ต้นนี้นะไปเฮามาเบิ่งที่ป่าตัวห้อยหมูเต็มอยู่ เอาเสบาทหนึ่งพี่น้อง แต่ไม่ได้โตซ้ำนะ มีชื่อเสย ก็เหาะหลายเลย ต้นมะกะบก ตอนมันอยู่ต่ำอยู่ขี้ดินพัด ฟังเสียงหมูอยู่ คิดว่าหมูกินมะกะบกพี่น้อง มันขึ้นสูงอย่างจัดก็เลยไม่ได้ซ้ำ บดลมหนาวพี่น้องเอ้ย ยังมีคำเลยส่งนี้กับประมาณสี่โมง เริ่มค่ำแล้วนะ เริ่มมืดแล้ว ก็สิได้ หาเกลียวเลาะกลับบ่อนก่อนกลับที่พักก่อน น่าจะได้การเลาะมือนะ ไม่ได้จัดซ้ำ หมูสองตัว ลงเตอพูดเลย เจอตอนค่ำกินมะกะบก น่าเสียดายพี่น้อง มานี่เจอโบกหมูอีกนะ
ลัดก็ไม่ทันนะ ลัดหมูกลางคืนพี่น้องเอ้ย กินมันกระบกเป๊กปักเป๊กปักอยู่สองตัว ไม่ได้จักโตเลย ว่าอย่าหำเสียงเสียงกะยามมันมีถือยามมันต่ำกงไม้ จากทางเรือดอกบัดนี้ นำหมูพี่น้อง <laughs> นำหมูจนหลงทางแล้วพี่จัก
มาเบิ่งห้อยหมูตัวที่มันไป มีใหญ่ปะเลยนะ อันนี้ ห้อยมันเหยียบดินแน่นจนมีเยื่อลง นะน้ำลายมันก็เป๊ะๆอยู่พี่น้อง เป๊กๆอยู่เมื่อกี้เนี่ย โอ้มันกินบางหัวโพน กับมันล่มได้มันได้ขึ้นก้อน เสียดายพี่น้องเอ้ย มีพอได้จัด เอ้าเดี๋ยวสิการเลาะมือแบบนี้นะ ตอนมาแจ้งแจ้งพอมีเจอหมูนะ มากินกินตอนค่ำหมูนี่กินมากระบกนะ กบพี่น้อง เรียบร้อยนะ กบลงโหยยามนี้นะ ฟางน้อยพี่น้องได้ตะเบิ้ง เต็มสมูเด้ จัดหมูแล้วทุกคนจัดหมูแล้ว จักสีถือมีถือนะ มันปิ้นหน้าเซอ นี่ เซิงนี่ละ นี่มาเบิ้งน้ำเดียว เออเฮานี่ เฮานี่นี่ แต่หมูอยู่มงนี่หมูนะ อยู่เชิงว่างนี่ เดี๋ยวหาเบิ้งเลือดมันก็ เบิ้งหอยมันก็จักสิเลยมันมีลงกระบอนนะ ตัวใหญ่นะ นี่นี่ ช่างมันไปนะเลยเด้อบัดนี้เด้อ หมูหลายโตหมูหมูนะ ปอกไปปอกไปอยู่คอยจานมาตะไกลเลย พอดีว่ายังโคมเลยเห็นมันทะเลอยู่ ถืออยู่บ่เด้ อันนี้เจอรอบสองพี่น้อง เจอรอบสองได้จัดเลย แล้วคือคือไป โหเห็นเลยดิ มีเห็นฮอตเลือดฮอตพี่เลยบัดนี้ จักลายน้ำเลย นะมันกินมะกระบกนะ เดี๋ยวเลิกทุกคนไปนี่ มือนำทีมงานเท่านั้นแหละมาเบิ่งน้ำเดียวนะ จักถือบิถือ หมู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 บักใหญ่นะ โบกเปกโบกเปกอยู่กินโททีบเลยแถวเนี้ย นี่ เป็นแปลนนี่มันกินนะ แต่คอยไปเฮามาเคอนะ พอดีว่าเขายังมาแต่ทางปุ๊ จัดมาแต่ทางไปเลย พอกินโททีบ โททีบมันกินนะ ไปแนวเลยเด้ ถืออยู่หรอวะเฮ้ยหมูตัวบักใหญ่ เห็นลูกเดียวนะ พอดีว่าลูกโดดกะ จักที่เลยหอยมันก็มันมีเยอะอ้อหอยมันก็พี่น้อง มันเป็นแบบ อันนั้นได้นะ น่าจะตัวนี้แหละ เพราะมันยืนปิดหน้าซะเมื่อกี้นะ ยังไปก็เห็นแต่หน้ามันจึกเลย หรือว่ามีทื่อบ่ หรือมาทางพี่ เมื่อกี้นี่คอยจะล้มละคอยเอา เอาปลายมันเท้าดิน นี่หนึ่ง สอง เฮาพี่ เฮาเงาบกพี่ ว้าโด ปุ๊ลูกนั้นน่ะไปพุ่นจับเจอ เห็นว่าเสือมาพี่ละทึหมูนะ เอ้ามันคือมาทางนี้หลายเด้อ ท้ายก็ได้จัดพี่น้อง ได้จัดหมู แต่ ยังไม่รู้จักเลยว่าสิทึหรือไม่ทึนะ เมื่อนำทีมงานมาเบิ่งก็ โอ้ไก่ก็ละเมื่อกี้เนี่ย เจอหมูเสือที่สอง จะจัดเป็นเส ตัวใหญ่เลยเขาจัดเมื่อกี้นะ พายแหลนแซวมีอยู่พี่น้องหรือว่ามีทึบอกเห็นทึกะทึน่าจะ ทึน้อยไปมันปิ้นหน้าเซอมันไก่ได้ คอยกับป้าอยู่พี่เอาพักเขาเมื่อกี้เนี่ย เอาเดินทางมาฮอดที่พักแล้วนะมาฮอดที่พักกับทีมงาน จะว่าลุ้นอยู่กับไม่จัก
สุดเลย
ลุ้นอยู่
เออหมอเกตไอเจียมาพาท่าละ
ว้าโด หาจัดแล้วหาจักทีทื่อมีทื่อยังมีจักเลย
พี่น้ำจ
ยังไม่ได้นำหมูลายใช่ไหมหมูลายโต
มาแต่เชื่อกับมาจอบไม่นางเผาอะไรฮะ
หาห้ำสิห้ำตัวใหญ่มันปิ้นหน้าผาเสื้อเขาเอาเห็นว่าเสื้อมันทื่อคักนี่มันต้องปิ้นควางๆอยู่หั่นเนาะ
ทำ ล้มโลดถึงนะพระ
อันนี้
ไปใช่ไหม
ว่าเสื้ออันนั้นมันทื่อแบบ ยามันสแลบ ไปเบื้องนี้เลยคอยกับไปจักไล่น้ำ
ยิงเขาลงพยายามตามมาเบิ่ง
นะกินข้าวไปไปเบื้องน้ำเดียว
เจอพี่พระพี่พระอยู่เลย
พาตัวแกงปลาดุกเนาะแซ่บอยู่เด้ออันนี้สิคอยจับกบมันตัวหนึ่งคอยคิดว่าเอาเบอร์พักไว้จะมาต้มป่นซะดอกมาเจอหมูอยู่หันอีโอ้ มาเด้อกินข้าวแรงคำเดียว อืมแซ่บอยู่ได้มันก็ได้ หมดโคมแล้วก็มีเห็นหุ้งเห็นหนเพื่อโลดหยางตามทางนั่นกะ ทำซ้ำนักคนตาบอด
ลูกไฟกองดอง
<laughs> ไม่ได้ถือไปนะ
ลูกไฟกอง อืม ไฟถือน้ำกูเถอะมันยังทางหมูกินมัก
เข็นได้เชียว
หมูกินมักบวกกับเปิดห้าเปิดแม่แม่แม่ปิดเห็นทางอะ
อืม กับไฟดุนแต่เก่านะเข็นได้เชียวไฟนั่นแล้ว
ไปดูตะเก้านะบ่
ดุนแต่เก่านั่นมีแสงเนาะ
อ่า
สบาย เจอหมูแล้วกัน โอเคว่าเจอกองที่เจ้านั่นกะ คักนะฮะเอากองตัวนั้นมานะ
เห็นนะ
เห็นดิแปนก็ลุ้นอยู่ได้
แฟนเห็นนะ
เป็นเห็น
หมูแปนก็ลุ้นอยู่ เจ้าเจอทำอิฐกับแปนก็ลุ้นอยู่ อยู่วงหกโพดแบบแปนนะโลด
เป็นเห็นเป็นนะ
เฮาพลิกข้างหมูตัวนั้น ไปตามทางควายนั้นยังพ่อแบบสลุมสลิมมานะหมูทางคุณนะหมูทางตัดนะ
เนาะพอแล้วให้มันมาไปก็พอแล้วแต่แดด พอเลย
ไปแล้ว
โอ้ผมมีพอพอแล้ว
เป็กๆอยู่
ผมเคยกินมาแล้ว
บ่ตอนไปเนี่ยสมอยอยู่ ตอนมาค้ำแล้วลบขึ้นนะจังพอ
อืม เดี๋ยวผมท้าจำคำ
อืม หมูกินซ้ำๆ หมูตัวนี้ก็กินซ้ำๆเพื่อเดียว เจ้าก็มวยฟังอะไรแถวนะมันเกิบเจ้าบ่นะ
อืม เอาไปโทรของบักเหิงนึงนำโทรกัน
หากก็ขึ้นมาเหมือนกัน
ไม่ไรมาเหิงเติบนะ
เงียบแล้วเนาะ
มาเถอะ มา
อืม
เหิงเติบกินรถได้ชั่วโมงหรอก ตอนข้าวยาไปกระโมงกับเจ้าอีมาไปหาเจ้ายันเจ้าลงป่า
อืม
ยันเขาลำหมู เจ้าเขาออก
ยอด <laughs> ลงก็น้ำน้ำด้วยนะ
ยันหมูเข้ามากระบกนั่นเจ้าหมูหมูเฮาน้ำเจ้าทั้งอ้อ
สอดจมหาดไปด้วยเนาะ อ่ะกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็สิได้ พาเดี๋ยวออกไปเบิ่ง บอนที่จัดหมูไปก่อน เพราะว่ายังมีมันเจอ <laughs> ยังไม่เห็นกระโตมันมาฮอดแล้วนะเพื่อทีมงานเบิ่งนำบัดนี้โอ้ ประมาณมีไก่ปะเลย น่าจะสิบปลายเมตรมีฮอดเศร้า ไฟพระอะไร อยู่พี่ก็ เห็นตั้งสี่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า
เนาะ
ประมาณจักซอ ปิดหน้าเชียวอยู่พี่หมู
รอบฝ่ายได้ อืม
อันนี้ห้อยมันนี่นะนี่ห้อยหน้าแต่เบิ่งนี้เนาะ
หมอก็พอเอ็ดแหละเง่งแบบนี้ใครนะว่าหมอก็เนาะ
เป็นหน้าโลดหมูกะ
เก้าเป็นขวางขิงนี่กะผู้ ของหนึ่งล่ะ
เต็มกูกระบอกล่ะ
อืม
โอ้ย จักลายน้ำเลย ดินแข็ง หมูเป็นหมูลายโตเสงมันก็ คือเว้าแหละ มันจักแนวเลย
ปกติปิดหน้าหมอนี่มันเล่นพูด มันเล่นพูดแบบ
เออ
ตายหมอ
ฮะ
ตาย
ตายเฮ
ตามมือเห็นเบิ่ง
อ่า
เลยคือตัวก้อนนี่
ตัวก่อนนี่ก็เห็นกระดูกกระซากอยู่
อืม
ตัวนี้ก็ละเป็นแน่นั้นแหละตามเบิ่ง <laughs> โจะอยู่ได้ตัวใหญ่อยู่ มีอยู่รถสามซอกนะ
อันนี้
แม่นบ่เลิกเอานี่ ไม่ห้อยขามาอันนี้นะ ยังมีเห็นเลือดนำเบิ่งจังเล็กจังน้อย เห็นมีเห็นเลือดแล้วก็ย่านะมีเห็นเลือดเนี่ยถือว่ามีชื่อ
มันเฮล่ะ ที่เลิกห้องเขามา
เฮ้ย นี่นี่
กินน้ำที่เลิกน่ะ
แม่นบอกว่าห้อยขามามีจากขาเฮามีจาก เบิกห้อยขาเฮาสิแต่เราเป็นตะโห ยกเลิกแล้วพี่น้อง จักถือมีชื่อมีเห็นเลิศน้ำน้อยเดียวถึงจานเฮ็บได้ เห็นชื่อกับพุ่นละ เนาพุ่นละจะฮู้จักบัดนี้ ทีมงานก็มีจักตั้งน้ำเพราะว่าคอย มีอันนั้นเสียงมันนะเสียงมันหลายโตจักมันไปเนี่ยเลย
มันแข็ง
ดินมันแข็งมันเย็บมีเยอะลง น้ำเกลียวเบิ่งน้อยเดียวมีวิทย์อันพ้นกกกระบกซ้ำเกลียวเบิ่งเลิศมันมีเห็นเลิศเลยก็ยาก กลับมาหอที่พักแล้วนะมาหอที่พักแล้วกะ หาน้องเซอร์เฮนซันเตรียมตัวพักผ่อนก่อน หาอยู่หานอนก็พี่น้องไปต่อมีไหวเลยเมยอะคัดแข้งคัดขาขนาดเลย มื้อนี้นี่จัดหมูกะไม่ได้โตมันมีเห็นโตมันมีจักทางนำเลยพี่น้อง เนื่องจาก มัน ถือต้นไม้กะหลายเติบนะ แต่กะยังวิดต้นไม้ไปอยู่ ประมาณสี่ลูตอนที่เซอร์นะนับลูเซอร์นะ ก็เลย มีแบบ น่าจะมีสิทธิ์ถือแต่กะ นำก็ไปจักทางนำได้ก็เลยพาเดี๋ยวย่า เดี๋ยววันนี้ก็ หาพักผ่อนก่อนพี่น้องไงโอ้น่าเสียดายนะ ได้จัดหมูแต่ไม่ได้โตพอดีว่ามันปิ้นหน้าพระเซอร์มันน้อยก็ละหน้าพระหมูป่านะ ก็เลยเอาไปแต่ไกลได้ มีทื่อพี่น้องไง หรือว่าทื่อก็มีจักแหละเห็นเพราะว่า มันมีเห็นเลือดกับบอดนะนะข้อยก็เลยคิดว่ามันมีทื่อ เห็นทื่อนี่น่าจะห้องออกวากอยู่หันนะเพราะว่าแน่เสื้อหน้าพระมัน เดี๋ยววันนี้ก็หาพักผ่อนก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอปิดไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ขอบมกขอบเจอหลายสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามและก็รับชมคอยเป็นกำลังใจตลอดมาเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่